ครับ สวัสดีท่านผู้อำนวยการนฤมลพอดีนะครับ คณะกรรมการการประเมินการขอมีวิทยาฐานะ ชำนาญการ กับผมนายกาฬบดินทร์ เบญจมาศ นะครับ ครูโรงเรียนวัดดอนดำรงธรรม บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2561 ปัจจุบันอายุราชการ 3 ปี 6 เดือนนะครับ ประวัติการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนนครขอนแก่นนะครับ และจบชั้นปริญญาตรีคณะครุศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์นะครับ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับ ปัจจุบันทำงานเป็นข้าราชการครูนะครับ โดยนะครับในปีการศึกษา 2563 นะครับกระผมได้รับมอบหมายให้สอนวิชาคณิตศาสตร์ป.4 และป.6 และเป็นครูประจำชั้นป.6/1 นะครับ โรงเรียนวัดดอนดำรงธรรมนะครับ ในภาคเรียนและในทั้งสองภาคเรียนนะครับ ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 สอนวิชาคณิตศาสตร์ป.4 3 ห้องนะครับ 9 คาบต่อสัปดาห์ป.6 2 ห้อง 6 คาบต่อสัปดาห์นะครับ สอนซ่อมเสริมป.6 1 ห้อง 1 คาบต่อสัปดาห์ สอนลูกเสือเนตรนารีป.4 ถึงป.6 นะครับ 1 คาบต่อสัปดาห์ สอนชุมนุม 1 คาบต่อสัปดาห์ และสอนวิชาการงานอาชีพชั้นป.6 นะครับ 1 คาบต่อสัปดาห์ รวมทั้งหมดนะครับ ผมสอน 20 คาบต่อสัปดาห์ครับ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมายนอกเหนือจากหน้าที่การสอนนะครับ มีดังนี้ 1. งานเจ้าหน้าที่พัสดุครุภัณฑ์ 2. งานเจ้าหน้าที่สวัสดิการ สหกรณ์ร้านค้าโรงเรียนวัดดอนดำรงธรรม และ 3 นะครับ งานเจ้าหน้าที่ฝ่ายอาคารสถานที่นะครับ ผลการปฏิบัติงานทั้ง 3 ด้านในปี 2563 นะครับ 1 นะครับ ด้านการจัดการเรียนการสอน ผมได้เข้าร่วมนะครับ ประชุมการสร้างและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และนะครับได้ ช่วยนะครับ ช่วยกำหนดนะครับ ช่วยวิเคราะห์หลักสูตรในวิชาคณิตศาสตร์ของโรงเรียนวัดดอนดำรงธรรมนะครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวผมยังมีการออกแบบนะครับ หน่วยการเรียนรู้ โดยมีการจัดทำแผนการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีกิจกรรมหลากหลายนำมาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน มีการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียนให้สอดคล้องกับธรรมชาติของวิชา และให้เป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัดที่กำหนดนะครับ นอกจากนี้ยังมีการใช้เทคนิคกลยุทธ์ การใช้สื่อเกมเพลงทางคณิตศาสตร์ รวมทั้งนะครับ มีการใช้นวัตกรรมต่างๆ มีการประเมินกลยุทธ์การสอนอยู่เสมอ ทำให้ผู้เรียนมีคุณภาพ82%เป็นไปตามที่สถานศึกษากำหนดนะครับ 1.3 การสร้างสื่อนวัตกรรมนะครับ ผมได้มีการคัดสรรสื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสื่อของผมนะครับ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นมุมสื่อนะครับ ตัวอย่างเช่นอันแรกนะครับ จะเป็นนะครับ อันนี้จะเป็นหลักนะครับ หลักศิลาจารึกเรื่องของร้อยละและทศนิยมนะครับ ก็จะเป็นมุมความรู้ให้นักเรียนสามารถมาดูได้และใช้ในการเรียนการสอนนะครับ ชิ้นที่2นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเส้นจำนวนการประมาณค่านะครับ เส้นจำนวนการประมาณค่า เรียนเรื่องการประมาณค่าของทั้งป .4 และป .6 นะครับ ต่อมาตัวนี้ครับเป็นเรื่องของ Pop Up คอนโดเลขาคณิตนะครับ ก็จะมีให้นะครับนักเรียนได้สามารถหยิบจับได้นะครับ และตัวนี้ครับเป็นการ์ดสไลด์นะครับการ์ดสไลด์เรื่องชนิดของมุมนะครับการ์ดสไลด์เรื่องชนิดของมุม นอกจากนี้ผมยังมีสื่ออื่นๆนะครับ เช่น แทนแกรมนะครับ เสริมทักษะการคิดทางด้านเลขาคณิตและการแก้ปัญหา มีใบความรู้นะครับ เรื่องของสมการและการแก้สมการ ใบความรู้ทิศและแผนผังนะครับ นอกจากนี้ยังมีสื่ออื่นๆนะครับ เช่นตัวนี้นะครับ เป็นวงล้อนะครับ วงล้อหมุนเรื่องเลขาคณิตนะครับ เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการทำใบงานใบความรู้นะครับ โดยผมได้ใช้หลายอย่าง มีแบบฝึกทักษะนะครับ แบบฝึกทักษะรวมทั้งนะครับ เป็นแบบฝึกหัดเดี่ยวนะครับ เป็นสมุดเล่มเล็ก ดังที่เห็นนี่คือผลงานของเด็กนะครับ ต่อมานะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีสื่ออื่นๆ ด้านเรื่องของเส้นขนานนะครับ เรื่องการอ่านค่าประจำหลักนะครับหรมครนเศษส่วนทศนิยมนะครับ แล้วก็เป็นสื่ออื่นๆนะครับ นอกจากนี้ยังมีการจัดทำแผนการเรียนการสอนนะครับ ตามหน่วยการเรียนรู้นะครับ ทั้งป .4 และป .6 และได้เสริมสื่อที่เป็น pop-up นะครับ3มิติแบบนี้นะครับ pop-up 3มิติ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของเลขจำนวนนะครับ ครับ นอกจากนี้นะครับ ผมก็ยัง ได้ ทำการวิจัยนะครับ ได้ทำวิจัยในเรื่องของการหารนะครับ การหารของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดดอนมูลธรรม โดยใช้แบบฝึกทักษะนะครับ ใช้ตารางการคูณนะครับ ใช้แบบฝึกคิดเลขเร็วนะครับ ต่อมานะครับ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับ ดังที่ท่านได้เห็นนะครับว่าชั้นเรียนของผมนะครับ มีการจัดบรรยากาศการเรียนนะครับ ให้น่าอยู่นะครับ ให้ผู้เรียนนะครับ รู้สึกมีความสุขในด้านของการเรียนนะครับ สนุกกับการเรียนการสอนไม่เบื่อนะครับ นอกจากนี้นะครับ จะสนุกมีความสุขน่าเรียนแล้วต้องส่งเสริมการคิด ส่งเสริมการใช้ทักษะชีวิตนะครับ การทำงานและผมได้มีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนในชั้นเรียนและนักเรียนใน วิชาเรียนของผมอย่างสม่ำเสมอ นะครับรวมทั้งได้ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมนะครับ และค่านิยมหลักประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลผมได้มีการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับของนักเรียนไว้ เช่นนะครับการออกเยี่ยมบ้านของนักเรียนเป็นรายบุคคลทุกหลัง 100% นะครับนอกจากนี้ยังมีการจัดทำเป็นเอกสารนะครับชั้นเรียนนะครับเอกสารชั้นเรียนเอาไว้ด้วยนะครับ นอกจากเอกสารชั้นเรียนเอกสารเยี่ยมบ้านนะครับก็ยังมีเอกสารอื่นๆนะครับเช่นเล่มทะเบียนประวัตินักเรียนเล่มซ่อมเสริมเล่มแนะแนวสอนเสริมนะครับปพ.5 ปพ.6 ปพ.8 นะครับเอกสารเหล่านี้ผมได้ปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอนะครับต่อมาด้านสุดท้ายนะครับในด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพนะครับการพัฒนาตนเองผมมีการทำแผนนะครับปฏิบัติการนะครับแผน ID Plan ของตนเองขึ้นมานะครับและได้ดำเนินการตามแผนนะครับ ต่อมานะครับการพัฒนาทางวิชาชีพผมได้เข้าร่วมอบรม coding ทั้งหมด4หลักสูตรนะครับคือตั้งแต่ชั้นป.1 จนถึงม.6 นะครับรวมนะครับก็รวมทั้งหมด 20 บวก 20 บวก 24 68 ชั่วโมงนะครับที่เป็นหลักสูตรของการอบรม coding ในปีการศึกษา 2563 นะครับและนอกจากจะอบรมแล้วผมได้นำความรู้นะครับ ได้นำความรู้ที่ได้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ในเวลาว่างนะครับหรือเวลาที่นะครับมีปัญหานะครับผมก็จะปรึกษาคุณครูท่านต่างๆที่ได้สอนเนื้อหาใกล้เคียงกันหรือสอนชั้นเดียวกันเรียกง่ายว่าเป็นการทำ PLC และมีการจดบันทึก PLC ไว้ทั้งในระดับชั้นนะครับในระดับโรงเรียนรวมทั้งนะครับ การแลกเปลี่ยนทำ PLC กับครูต่างโรงเรียนนะครับ ท้ายนี้นะครับผมนายกาฬบดินทร์ เบญจมาศขอกราบขอบพระคุณท่าน นะครับผอ.นฤมลพอดีนะครับที่ให้โอกาสนะครับในการประเมินว21ของผมในวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ